สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวข้าวเหนียว Channel นะครับ คลิปนี้ผมกสิพาทุกคนไปหาหน่อไม้ครับเขาปลาหาหน่อไม้นะครับนอกจากทีมงานผมพร้อมแล้วนะครับ อุปกรณ์ผมพร้อมนะครับลูกน้องผมก็พร้อมแล้วนะครับเนาะนะครับผมเสียงดังฟังชัดครับพร้อมแล้วพร้อมเดินทางแล้วนะครับสำหรับลูกน้องผมเนาะเอาเป็นว่าทุกคนไปไปนำกันครับ แต่ว่าก่อนสิจังไดนะครับก่อนสิไปสิมาครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวข้าวเหนียวแนวเด้อครับไปทุกคนไปสวัสดีครับ นี่ครับทุกคน พออีกแล้วครับพอแล้วพอแล้ว นอนบางใหญ่หนึ่งครับทุกคนนอนบางใหญ่ขึ้นเหี่ยวน้ำ มาเบิ่งเด้อครับเด้อ มาเบิ่งครับนี่ครับผู้ละ นอนเบิ่งเริ่มเลยนะครับเนาะ นี่ครับทุกคนพอแล้วครับนอนบางใหญ่นะครับผู้ละลงมาแล้วครับทุกคนผู้ละอู้ สุดยอดครับสุดยอด ของแท้ครับนี่อาหารบ้านเฮาครับหน่อไม้ครับผม นี่ครับ กลับมาต่ออีกนะครับเด้อมาเรื่อยๆครับผม มาเรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็มีนะครับน้องมีอยู่นะครับ เย็นเย็นๆนะครับเด้อ ที่พาทุกคนมาเบิ่งครับ ประเภทนอนะครับเนาะ ผมผมจะมีทีมงานผมนะครับทีมงานออกหน้าผมนะครับเป็นสิ่งนะครับเป็นสิ่งจะแม่นะครับเด้อ ครับ เอาพอได้ต้มนะครับเอาพอได้ต้มบ่เอาหลายด้วยครับ ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ป่าธรรมชาติเท่านะครับ ทุกคน เป็นหน่อไม้ป่านะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็แม่นเลยเด้อครับนี่สิ นี่สิครับ เป็นอันนี้เพิ่นนะครับ เอาได้เบิดนะครับ นี่ครับ บางคนก็เอาไม้ขึ้นก่อเอานะครับช่วงนี้นะนี่นะครับ พอดีกินนะครับพอดีกิน ใส่ละ นี่ครับ รวมๆกันไว้นะครับทุกคน นี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับอันนี้ผมสิเอาอันนี้นำครับทุกคน เด้อ อันทุกสูงคุณกะ ขั้นก่อก่อเอานะครับ นี่นะครับเอาพอได้ต้มนะครับ มาจังสินะครับทุกคน ออกแน่นอน แก่แก่ นี่นะครับก็มาอีกนะครับมาขออีกแล้วครับ เอาแบบนอนะครับเอานอกับบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่ากะ ดีก็บ่มีนะครับ นะครับ ซ้ำซ้ำสิกินนะครับซ้ำสิกินนี่ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ทุกคน มันก็พอได้อยู่นะครับตามหน่อใหม่นะครับมีอยู่นะครับทุกคน มีเนาะ นี่ครับคุณอันนอบางอย่างนะครับเป็นนอนะครับทุกคน
โอ้
มันก็ป่าทั้งนี้ สูงๆคุณครับแต่ก็พันเกาะเกาะเอานะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ เอาอีกกันครับนอนนี่อันนี้เห็นแต่ปลายเนี่ย ไม่ใช่ปลายครับปลาย เอาอีกกันเถอะ เอา นี่แหละครับทุกคน เรียนหัวหลาม นี่แหละครับทุกคน นี่คือหน่อไม้นะครับหน่อไม้บานเฮานะครับ ต้มกระบวนกับแจวแกงก็ได้ครับมกก็ได้ครับแซ่บแซ่บครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ